เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่ใจระบบกระจอกพอสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1377 ถึงตอนที่ 1378 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานที่ดีกว่าครับ ในโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามบนทวีปดวงดาวแห่งหนึ่งมันมีมนุษย์อยู่เพียงไม่กี่คนบนทวีปดวงดาวแห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์นั้นมีขนาดใหญ่มากเกินไปดังนั้นมันจึงมีทวีปแห่งดวงดาวจำนวนเต็มไปทั่วและดินแดนมากเกินไปไม่ว่าจะมีประชากรมากเท่าไรมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการแบ่งกระจายประชากรทั้งหมดให้ไปอยู่ทั่วทุกทวีปแห่งดวงดาวซึ่งในเวลานี้มันได้มีพื้นที่ที่มืดมิดได้เกิดขึ้นบนทวีปแห่งดวงดาวแห่งนี้พื้นที่ที่มืดมิดแห่งนี้มันประกอบไปด้วยแสงสีดำจำนวนไปทั่วและเพราะการที่มันเป็นประหลาดเกินไปมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในทวีปแห่งนี้จึงได้ทำการถอนตัวออกไปเพราะกลัวว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติปรากฏขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเขาจะไม่ทำการถอนตัวออกไปแต่ถ้าหากเราบุรณจักรทำการสำรวจพื้นที่แห่งนี้และพบสมบัติบางอย่างในตอนที่พวกเขาทำการต่อสู้เพื่อชิงมันเพียงแค่ความผันผวนของพลังงานบางอย่างมันก็พอแล้วที่จะทำลายล้างพวกเขาได้อย่างง่ายดายดังนั้นมนุษย์ที่อยู่ในทวีปแห่งดวงดาวนี้จึงไม่กล้าที่จะอยู่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้อีกต่อไปและพวกเขาก็ไม่มีทางที่เข้าไปในพื้นที่มืดมิดอนันต์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้เพียงทำการถอยห่างออกมาเท่านั้นในไม่ช้าบรรพบุรุษอาณาจักรถึงขั้นบมนุษย์ก็เดินทางมาถึงและเมื่อบุตรอาณาจักรผู้นี้พบว่าบริเวณเหล่านี้ได้เกิดเรื่องที่ผิดปกติขึ้นมาเขาจึงได้รายงานให้กับบรรพบุรุษอาณาจักรของเผ่ามนุษย์ได้ทราบในทันทีหลังจากนั้นความผิดปกติในบริเวณนี้ก็ได้แพร่กระจายออกไปและมันก็ได้ไปดึงดูดความสนใจของบุตรอาณาจักรจำนวนมากเป็นผลให้บุตรอาณาจักรจำนวนมากเดินทางมาในที่แห่งนี้เพราะพวกเขานั้นต่างทำการคาดเดาบางอย่างได้นอกทวีปแห่งดวงดาวเราบรรพบุรุษบางคนกำลังคาดการณ์อะไรบางอย่างแสงสีดำนี้ค่อนข้างที่จะเป็นประหลาดเล็กน้อยข้าไม่สามารถตรวจจับมันได้ด้วยสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของข้าและแม้แต่ที่รับของข้าเองก็ยังไม่สามารถที่จะโจมตีทะลุผ่านมันไปได้เราต้องรอให้มันปลดปล่อยร่างออกมาก่อนเพราะมันนั้นอาจจะเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาก็เป็นไปได้แต่มันนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมานะก็ไม่เห็นเลยว่ามันนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับสมบัติโบราณบางอย่างมันจะเป็นสมบัติที่พิเศษเป็นอย่างมากในบรรดาสมบัติศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันหรือว่ามันจะเป็นสมบัติโบราณที่เป็นของตกทอดมาจากระดับบรรพชนมรดกตกทอดของระดับบรรพชนอย่างนั้นเลยเมื่อบุตรอาณาจักรหลายคนได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาก็ไม่อยากที่จะเชื่อเกี่ยวกับมันแต่บรรพบุตรอาณาจักรส่วนใหญ่ก็ยังคงสับสนไปอย่างมากเพราะพวกเขานั้นไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสมบัติระดับนี้มาก่อนเหตุผลหลักมันก็เป็นเพราะมรดกตกทอดของระดับบรรพชนนั้นมหายากมากเกินไป และมันก็ไม่ได้รวมอยู่ในการจัดอันดับของรายชื่อสมบัติศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเหตุผลที่มันไม่ได้ถูกรวมอยู่ในรายชื่อสมบัติทั้งหมดมันก็เป็นเพราะสมบัติศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถบริโภคได้นั่นเองสมบัติศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้จะมีข้อความขอรับบรรพชนซึ่งมันนั้นเป็นอักษรที่พิเศษเป็นอย่างมากและมีข่าวลือว่าข้อความขอรับบรรพชนนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างกฎเกณฑ์ของบรรพชนแต่มันก็มีความเกี่ยวข้องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจารึกขอรับบรรพชนนั้นมีอยู่หลายประเภทและมันจะมีอยู่เป็นวัตถุโบราณของระดับบรรพชนเท่านั้นและมันก็ไม่สามารถที่จะบันทึกได้ถ้าหากพวกเขาทำการจารึกมันไว้บนสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันนั้นก็จะหายไปเพราะมันไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ต้องห้ามแห่งความมืดนั่นเองและการใช้จารึกระดับบรรพชนนั้นมันสามารถทำให้ผู้คนทุกคนทำเข้าใจเกี่ยวกับวิธีต้องห้ามแห่งความมืดได้รับในระดับอาณาจักรและสารสิทธิ์ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งการทำเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างกฎเกณฑ์ของระดับบรรพชนแต่ก็แน่นอนว่าไม่มีใครเคยได้ยินว่ามีผู้ใดที่สามารถสร้างกฎเกณฑ์ระดับบรรพชนจากจารึกของระดับบรรพชนนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากพวกเขามีวัตถุโบราณของระดับบรรพชนนี้มันก็ถือว่าเพียงพอมากแล้วเพราะถ้าหากคุณยังคงทำเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ต่อไปมันก็อาจจะเพิ่มความหวังในการสร้างกฎเกณฑ์ระดับบรรพชนขึ้นมาได้ความแข็งแกร่งของวัตถุโบราณระดับบรรพชนนั้นมันขึ้นอยู่กับจำนวนของจารึกระดับบรรพชนทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นวัตถุโบราณของระดับบรรพชนบางชิ้นมันก็มีจารึกของระดับบรรพชนเพียงแค่1หรือ2ชิ้นเท่านั้นซึ่งวัตถุโบราณระดับบรรพชนชนิดนี้มันค่อนข้างที่จะน่าขยะแขยงแต่วัตถุโบราณระดับบรรพชนบางชิ้นพวกมันก็มีจารึกของระดับบรรพชนนับพันชิ้นและมูลค่าของจารึกระดับบรรพชนเหล่านั้นก็มีระดับสูงไปอย่างมากกล่าวโดยสรุปแล้วมรดกตกทอดของระดับบรรพชนนั้นเป็นประโยชน์ต่อทุกคนและสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือเมื่อมรดกตกทอดของระดับบรรพชนถือกำเนิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องยากที่จะสามารถทำการเคลื่อนย้ายมันได้เพราะมันนั้นก็จะกลายเป็นน้ำแข็งที่ถูกแช่ไว้ในความว่างเปล่าและจะไม่สามารถที่จะขัดเกลาเป็นเจ้าของมันได้อย่างในที่สุดพวกเขาก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าใครจะสามารถขัดเกลาวัตถุโบราณของระดับบรรพชนเหล่านี้ได้ในอดีตถ้าวัตถุโบราณของระดับบรรพชนได้ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดกองกำลังจำนวนมากจะทำการแย่งชิงอาณาเขตกับพื้นที่เหล่านั้นเพื่อทำการควบคุมมรดกตกทอดของระดับบรรพชนแต่ในตอนนี้ถ้าหากสมบัติโบราณของระดับบรรพชนถือกำเนิดขึ้นในที่นี้จริงๆบุตรศิษย์แห่งกฎวิถีเขานั้นจะเปิดศึกกับบุตรอาณาจักรทั้งหมดหรือไม่เพราะมันมีบุตรอาณาจักรหลายคนที่คิดว่าเผ่ามนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะครอบครองมรดกตกทอดของระดับบรรพชนได้อย่างสมบูรณ์เพราะพลังของเผ่ามนุษย์นั้นอ่อนแอมากเกินไป และเย่เทียนเพียงคนเดียวก็คงจะไม่สามารถต่อสู้กับบรรจักรทั้งหมดได้และยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ในคราวนี้มันแตกต่างจากดอกไม้คริสตัลแห่งจิตวิญญาณเพราะดอกไม้คริสตัลแห่งจิตวิญญาณนั้นสามารถขัดเกลาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นพวกเขาถึงสามารถยกระดับกลายเป็นบุตรอาจักรผู้จงโคพันแต่มรดกต่อทอดคอดับบรรพชนนั้นมันเพียงพอสำหรับบุตรอาจักรจำนวนมากในการใช้มันเพื่อทำความเข้าใจและทำการบ่มเพาะอยู่ในที่แห่งนั้นถ้าหากเผ่ามนุษย์ต้องการที่จะครอบครองมรดกต่อทอดคอดับบรรพชนนี้มันก็คงจะไม่สมเหตุสมผลมากเกินไปแต่ถ้าหากเย่เทียนสามารถครอบครองมรดกคอดับบรรพชนนี้ได้บรรพบุตรอาจักรคนอื่นก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีแต่ประเด็นสำคัญก็คือเย่เทียนไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้หวังว่ามรดกตกทอดคอดับบรรพชนนี้มันนั้นจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับพวกเราบรรพบุตรอาจักรหลายคนได้ทำการคิดกับตัวเองเย่เทียนที่รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้รีบมุ่งหน้ามาในที่นี้ในทันทีหลังจากนั้นบุตรอาจักรของเผ่ามนุษย์ก็ได้เข้ามาจงเคารพเย่เทียนและทำการกล่าวอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ในที่นี้มรดกตกทอดคอดับบรรพชนถึงกันเลยเย่เทียนเขายังไม่กล้าที่จะยืนยันเพราะเขายังไม่เคยเห็นมรดกตกทอดคอดับบรรพชนมาก่อนถ้ามันเป็นมรดกตกทอดคอดับบรรพชนจริงๆแล้วเขาควรจะทำอะไรกับมันเขาควรจะทำการครอบครองมรดกตกทอดคอดับบรรพชนเหล่านี้หรือไม่มันยังไม่ใช่ตอนนี้พลังของมนุษย์นั้นอ่อนแอเมื่อเกินไปและเราเพียงแค่พูดดีก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการกับบุตรอาจักรทั้งหมดได้แม้ว่าเราจะสามารถระดมพลังของโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามอย่างในสุดเราคงเป็นพลังต่อสู้ของมนุษย์อาจักรผู้แก่สูในระดับที่หนึ่งเท่านั้นซึ่งมันไม่ได้เป็นพลังที่ทะสวรรค์มากถึงขนาดนั้นถึงแม้ว่าเราจะสามารถชนะพวกเขาทั้งหมดได้แต่ถ้าหากบุตรอาจักรเหล่านี้ทั้งหมดทำการระเบิดพลังจากบาข้างและถ้าหากพวกเขาทำลายล้างโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามของเรามันนั้นจะเป็นหายนะสำหรับเผ่ามนุษย์เย่เทียนที่คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะเอาเผ่ามนุษย์มาเป็นเดิมพันนอกจากนี้มันเป็นเพียงมรดกต่อทอดคอดับประชนเท่านั้นมันไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับเผ่ามนุษย์ของเขาภายในอนาคตโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งนี้จะมีสมบัติและโอกาสเกิดขึ้นมากมายแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขานั้นจะเป็นศัตรูกับบุตรอาจักรทั้งหมดตลอดไปเผ่ามนุษย์นั้นไม่ใช่บริสุทธิ์ทั้งสิบและพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามได้อย่างสมบูรณ์เพียงแต่ว่าตอนนี้เย่เทียนเตรียมใจที่จะมอบโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามให้กับบริสุทธิ์แห่งสงครามและปล่อยให้บริสุทธิ์แห่งสงครามสู่มหุตอาจักรระบนั้นมาในที่แห่งนี้จากนั้นเขาก็อาจจะสามารถควบคุมโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามทั้งหมดได้จากสมบูรณ์เพื่อไม่ให้ก่อรังใดสามารถเข้ามารุกรานได้แต่เย่เทียนไม่ใช่คนโง่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะไม่ทำเช่นนั้นเมื่อเวลาผ่านไปแสงสีดำก็ค่อยหดตัวลงเรื่อยๆซึ่งมันนั้นได้เผยเห็นภาพของคอระฆังสีดำขนาดใหญ่ในเวลานี้ออร่าของสรรพสิทธิ์ก็ได้แพร่กระจายออกมามันนั้นเป็นสรรพสิทธิ์จริงๆบรรพบุตรจากหลายคนคิดกับตัวเองส่วนมันจะเป็นมรดกต่อทอดขอดับประชนหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นกับว่ามรดกชิ้นนี้มันมีข้อความขอรับประชนหรือไม่ดังนั้นจึงมีบุญจักรเดินทางมาในที่แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะท้ายที่สุดแล้วมรดกต่อทอดขอรับประชนนั้นมันก็น่าดึงดูดมากเกินไป และมันก็มีประโยชน์อย่างมากต่อบุตรอาณาจักรทุกคนเวลาได้ผ่านไปหลายร้อยปีและในวันนี้ในที่สุดแสงสีดำก็ได้หายไปและเผยให้เห็นภาพที่สมบูรณ์ของสรรพสิทธิ์ชิ้นนี้ที่มีลักษณะคล้ายกับระฆังทองตู้มความผันผวนของสรรพสิทธิ์ชิ้นนี้ได้ถูกแพร่กระจายออกไปและมันก็มีถ้อยคำยาวปากโบราณคังทองชิ้นนี้คำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอักษรขอรับอภชนมันเป็นมรดกต่อทอดขอรับบรรพชนจริงๆด้วยบุตรอาณาจักรหลายคนพูดออกมาอย่างตื่นเต้นและในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดก็กำลังนับจำนวนของจารึกระดับบรรพชนมันมีจารึกระดับบรรพชนทั้งหมด72เล่มเย่เทียนได้นับภายในใจของเขาจำนวนเช่นนี้ค่อนข้างที่จะสูงไปอย่างมากดังนั้นมูลค่าของมรดกตกทอดขอรับบรรพชนนี้จึงมีค่าไปอย่างมากเช่นกันจารึกขอรับบรรพชน72เล่มอย่างนั้นเลยบุตรอาณาจักรผู้แก่สุดหลายคนถึงกับตะลึงถ้าหากมีจารึกระดับบรรพชนเพียงแค่ไม่กี่ชนิดมันก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์มากนักต่อผู้ตนที่ในขอบเขตของบุตรอาณาจักรผู้แก่สุดเพราะเนื่องจากจารึกขอรับบรรพชนแต่ละเล่มนั้นมันก็แสดงให้เห็นถึงเตาของแต่ละชนิดถ้าหากมันมีจำนวนของเตาที่น้อยเกินไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่จะทำเข้าใจเกี่ยวกับจารึกขอรับบรรพชนดังกล่าวตัวอย่างเช่นถ้าหากไม่มีจารึกระดับบรรพชนแห่งไฟแต่ผู้ตนในที่นี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเตาแห่งไฟพวกเขาคงจะไม่สามารถที่จะได้รับประโยชน์จากพวกมันได้แต่จารึกระดับบรรพชนทั้งหมดที่2ตัวนั้นแตกต่างออกไปมันนั้นครอบคลุมได้หลายเส้นทางตราบใดที่โชคไม่ได้แย่จนที่สุดพวกเขานั้นจะพบข้อความขอระดับบรรพชนที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาซึ่งมันจะสามารถช่วยพัฒนาขอบเขตการเพาะหรือรักษาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาได้ดังนั้นในเวลานี้บุตรอาณาจักรหลายคนจึงได้ทำการตรวจสอบค้นหาจารึกระดับบรรพชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาทีละคนและไม่มีผู้ใดที่ทำการแย่งชิงเอามรดกต่อทอดขอรับบรรพชนออกไปเพราะพวกเขารู้ดีว่ามันนั้นไม่สามารถที่จะถูกครอบครองได้และใช้เวลาเพียงไม่นานจารึกขอรับบรรพชนทั้งหมด 42 ชนิดก็ได้รับการตรวจสอบเกี่ยวกับลู่ทางแห่งเตาโดยเราบุตรอาณาจักรทั้งหมดมันมีแม้แต่ข้อความระดับบรรพชนที่แสดงให้เห็นถึงวิถีแห่งสวรรค์เย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแม้ว่าข้อความขอรับบรรพชนแห่งวิถีแห่งท้องฟ้านั้นยังคงห่างไกลจากการเทียบเคียงกับกฎเกณฑ์บรรพชนแห่งว่างเปล่าแต่ข้อความขอรับบรรพชนแห่งวิถีว่างเปล่านั้นก็ได้ถูกใช้งานไปแล้วแต่ก็แน่นอนว่าจารึกขอรับบรรพชนนั้นไม่สามารถรับรองผู้คนจำนวนมากเกินไปเพราะมันจะทำให้ความเร็วในการฝึกฝนนั้นช้าลงไปอย่างมากและมันจะทำให้กำไรที่พวกเขาได้รับนั้นกลายเป็นการสูญเสียที่สูญเปล่าดังนั้นบุญจักรดาผู้แข่งสุดจำนวนมากที่มีความแข็งแกร่งจึงต้องการที่จะใช้จารึกขอรับประชนเหล่านี้เพื่อทำการฝึกฝนแต่พวกเขาก็ไม่ต้องการให้บุญจักรจำนวนมากเกินไปเข้ามาในที่นี้ไม่เช่นนั้นถ้าหากจารึกระดับประชนหมดฤทธิ์ลงพวกเขาก็อาจจะสูญเสียโอกาสนี้ไปอย่างสิ้นเชิงบุตรศิษย์แห่งกฎวิถีนี่คือดินแดนของเผ่ามนุษย์ของท่านท่านควรจะทำการจัดการกับโควต้าเกี่ยวกับผู้ตนที่สามารถใช้สมบัติสิทธิ์ชิ้นนี้ได้แต่ถ้าหากเผ่ามนุษย์ของท่านต้องการที่จะครอบครองพวกมันไปทั้งหมดพวกเราจะทำการต่อสู้กับพวกท่านในทันทีหนึ่งในบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดได้ทำการกล่าวออกมา บุตรอาณาจักรคนอื่นก็ตกลงเช่นกันซึ่งมันชัดเจนเป็นอย่างมากว่าพวกเขานั้นจะไม่ยอมแพ้เย่เทียนก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเช่นกันแม้ว่าเขาจะทำการรวมพลังกับบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดคนอื่นที่มาจากบริษัทแห่งสงครามเขาคงจะไม่สามารถที่จะต่อสู้กับบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดตอนนี้ได้เพียงแต่ว่าเขาจะทำการรวบรวมพลังของโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เขาจะไม่โลภมากเกินไปได้สิแต่โควต้าของบุตรอาณาจักรที่มาจากดินแดนต่างถิ่นนั้นจะมีจำกัดตามพื้นฐานของการจัดแปลงแร่จารึกระดับบรรพชนหนึ่งชนิดเหมาะสมสำหรับบรรพบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุด100คนที่สามารถทำความใจเกี่ยวกับมันได้โดยการค่าแต่โควต้าทั้งหมดกับพวกเจ้า2,000ที่ข้อตกลงเช่นนี้เป็นอย่างไรเย่เทียนได้กล่าวออกมาโควต้าทั้งหมด2,000ที่นั้นไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยเพราะท้ายที่สุดแล้วในเหตุการณ์คราวนี้มันมีบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดจำนวนไม่มากนักที่เดินทางมาจากนิรสิทธิ์ต้องห้ามเป็นความมืดซึ่งมันมีบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นส่วนผู้ตนคนอื่นนั้นแต่ก็เป็นบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดดังนั้นบุตรอาณาจักรหลายคนจึงได้เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวหลังจากนั้นบุตรอาณาจักรต่างถิ่นเหล่านี้จึงได้ทำการต่อสู้กันเพื่อทำการแย่งชิงโควต้าซึ่งมันจะทำให้บุตรอาณาจักรบางคนที่ไม่ได้มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งถูกไล่ออกไปทีละคนและถ้าหากมีบุตรอาณาจักรบางคนที่ทำการต่อต้านพวกเขาก็จะถูกสังหารลงในทันทีหลังจากนั้นไม่นานโควต้าทั้งหมด 2,000 แห่งก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนโควต้าที่เหลือนั้นท้ายที่สุดแล้วได้ถูกยกให้กับบริษัทแห่งสงครามซึ่งเย่เทียนได้มอบโควต้าทั้งหมดให้แก่พวกเขา 1,000 ที่ส่วนโควต้าที่เหลือทั้งหมดนั้นต่างก็ตกเป็นของมนุษย์ในเรื่องนี้มันมีบริษัทระดับสูงสุดหลายคนของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามที่ต้องการที่จะคัดค้านแต่มันก็ได้ประจูเพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะต้านทานเย่เทียนได้เพราะท้ายที่สุดแล้วพลังการต่อสู้ของเย่เทียนนั้นทรงพลังมากเกินไปแล้วบรรพบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดตอนนี้จะสามารถต้านทานได้อย่างไรสำหรับบรรพบุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดของบริษัทแห่งสงครามนั้นพวกเขานั้นไม่ได้มีความคิดเห็นใดๆเพราะมันมีบรรพจักรผู้แข็งสุดเพียงแค่200คนเท่านั้นที่มาจากบริษัทแห่งสงครามในคราวนี้และพวกเขาทุกคนจะรับโควต้าดังกล่าวในเวลานี้บรรพบุตรอาณาจักรของมนุษย์จำนวนมากและแม้แต่บุตรอาณาจักรระดับทั่วไปที่เพิ่งจะยกระดับผ่านก็ได้รับโควต้าดังกล่าวเช่นกันและเย่เทียนจะได้มอบโควต้าบางที่ให้กับบุตรอาณาจักรถึงขั้นของมนุษย์ที่มีเสรีภาพแต่กำเนิดเพื่อที่จะทำการบ่มเพาะพวกเขาและในวันนี้เย่เทียนและบุตรอาณาจักรหลายคนก็ได้ทำการปิดกั้นพื้นที่แห่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้การฝึกฝนของพวกเขานั้นได้ถูกรบกวนข้าไม่สนใจว่าพวกเจ้านั้นจะมีความขัดแย้งมากันก่อนหรือไม่แต่เมื่อพวกเจ้าเข้าไปในมรดกตกทอดของระดับประชาชนแล้วพวกเจ้าจะต้องไม่ทำการต่อสู้กันในที่แห่งนั้นเพราะมันจะไปทำลายกระเผลกับผู้ตนคนอื่นไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกขับไล่ออกมาทันทีเย่เทียนทำการกล่าวออกมาในเรื่องนี้บุตรอาณาจักรผู้แข็งสุดคนอื่นไม่ได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับมันและหลังจากนั้นเราบุตรอาณาจักรเหล่านี้ก็ได้เปลี่ยนเข้าไปที่จารึกขอรับประชาชนที่อยู่ภายในระฆังสีดำเพียงเพื่อที่จะเห็นจารึกขอรับประชาชนเหล่านี้ทำการกระพริบอยู่ตลอดเวลาซึ่งพวกเขาจะสามารถดูดซับลู่ทางแห่งตาของพวกเขาได้ ในพื้นที่ภายในจารึกอภชนแห่งสวรรค์บรรพบุตรอาณาจักรหลายคนที่ทำการนั่งสมาธิอยู่ในที่แห่งนี้พวกเขานั้นเริ่มที่จะทำเข้าใจได้ฝนทีละคนโดยที่ไม่ต้องการที่จะรบกวนกันและกันและเย่เทียนเองก็เริ่มที่จะทำเข้าใจได้ฝนเช่นกันเขานั้นมีทักษะด้านมิติทั้งหมด2ประเภททักษะแรกก็คือดาบมิติและอีกหนึ่งทักษะก็คือการหลบหนีผ่านห้องมิติแต่ก็แน่นอนว่าเย่เทียนไม่เคยคาดหวังว่าตัวเองนั้นจะสามารถฝึกฝนราศีทั้งสองประเภทให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้แต่หากเขาทำการฝึกฝนจากผลลัพธ์จากจารึกระดับบรรพชนแห่งสวรรค์เขาก็อาจจะมีความหวังในการยกระดับรากฐานกำลังเพาะของดาบมิติของเขาให้ทะลวงผ่านไปถึงระดับขีดจำกัดได้แต่สำหรับทักษะอื่นนั้นมันไม่ได้มีความหวังแม้แต่น้อยแม้ว่าจะมีผู้ใดที่สามารถเคลื่อนดาบมรดกตกทอดของระดับบรรพชนนี้ออกไปได้แต่ถึงกระนั้นจารึกของระดับบรรพชนของพิธีอื่นๆก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เขายกระดับราศีอื่นๆให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้อยู่ดีเพราะท้ายที่สุดแล้วภายในปัจจุบันเขานั้นครอบครองกฎเกณฑ์ของระดับบรรพชนเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นเวลาได้ผ่านไปช้าๆและแล้วหลายแสนปีก็ได้ผ่านไปในพริบตาในเวลานี้จารึกของระดับบรรพชนบนสมบัติสิทธิ์ระฆังสีดำนั้นจะรัวไปอย่างมากจะเห็นได้ชัดว่าพลังงานของมันนั้นก็ที่จะหายไปเต็มทีแล้วและในเวลานี้บนอาณาจักรโยมันมากก็มีความก้าวหน้าไปอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนอาณาจักรของมนุษย์พวกเขานั้นมีความก้าวหน้าอย่างมากที่สุดนี่ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธอาณาจักรของมนุษย์นั้นมีความสามารถไปอย่างมากแต่มันเป็นเพราะความแข็งของพวกเขานั้นอ่อนแอมากเกินไปและรากฐานการเพาะของพวกเขานั้นยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำดังนั้นการยกระดับของพวกเขาจึงมีขนาดที่ใหญ่ไปอย่างมากแต่เมื่อเทียบกับบนอาณาจักรเหล่านี้ที่เดินทางมาจากแดนสิทธิ์ต้องห้ามเป็นความมืดแลพวกเขานั้นต่างรับการฝึกฝนมาเป็นเวลานานและระดับการเพาะของพวกเขานั้นก็ยากมากเกินไปดังนั้นความก้าวหน้าที่พวกเขาได้รับนั้นจึงไม่ได้มีมากต้องบอกเลยว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้บรรพบุตรอาณาจักรมนุษย์นั้นได้รับประโยชน์มากกว่าบรรพบุตรอาณาจักรของแดนสิทธิ์ต้องห้ามในความมืดและในวันนี้เจ้เทียนก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นภายในดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความสุขในเวลานี้ดาบมิติของเย่เทียนได้ถูกรองขอบเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันนั้นได้ก้าวจากขอบเขตระดับสมบูรณ์แบบไปสู่ระดับขีดจำกัดนอกจากนี้ยังหมายความว่าสถิตดาบมิติของเย่เทียนก็ได้มาถึงระดับสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันไม่สามารถที่จะยกระดับต่อไปได้ดาบมิติในระดับขีดจำกัดนั้นมีพลังมากกว่าดาบสิทธิ์อื่นๆที่อยู่ในขอบเขตของสมบูรณ์แบบถึง10 เท่าแต่ก็แน่นอนว่ามันนั้นต้องใช้พลังงานที่มากกว่าแต่อย่างไรก็ตามทันทีที่ดาบมิติของเขาได้ถูกยกระดับความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็เพิ่มขึ้นในทันทีก่อนหน้านี้ในตอนที่เขาใช้ดาบต้องห้ามเพื่อทำการระเบิดพลังต่อสู้ออกมามันสามารถที่จะกลับมาบนอาจักรระดับผู้แข็งที่สุดในระดับที่2แต่ถ้าหากตอนนี้เขาเปิดใช้งานดาบต้องห้ามอีกครั้งมันก็อาจจะอยู่ในระดับสูงสุดในระดับที่2และอยู่ห่างจากระดับที่1เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นหลังจากที่ระดับมิติของเขาได้ยกระดับผ่านเป็นที่ปล่อยแรงเย่เทียนก็ยังพยายามที่จะยกระดับทาสิทธิ์การหลบหนีผ่านห้องมิติแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เวลาผ่านไปเพียง10,000 ปีจารึกระดับบรรพชนแห่งท้องฟ้าก็ได้จะชาราตุ้มพื้นที่ภายในของระดับบรรพชนแห่งท้องฟ้าได้หายไป ซึ่งมันทำให้เทียนและคนอื่นนั้นได้กลับสู่โลกภายนอกและในเวลานี้จารึกระดับบรรพชนอื่นๆก็เริ่มที่จะพลายลงทีละอย่างมันเหลือเพียงจารึกระดับบรรพชนเพียงไม่กี่ข้อความเท่านั้นแต่มันก็คงจะไม่สามารถอยู่ได้นานเอาล่ะครับจบไปแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมการฝึกฝนของเย่เทียนสำเร็จแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่าครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ